วันนี้นะคะลักกี้จะพาทุกคนนะคะ มาช่วยกันกวาดหิมะ มาเร็วใครชอบหิมะ มาช่วยกันกวาดซะดีๆ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าใช้เวลาเท่าไหร่ ตอนนี้นะคะ9:30 เดี๋ยวไปดูว่าเสร็จกี่โมงนะคะ โอเค ไปช่วยกันเลยค่ะ ลงมือ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ฝนตก เอ้ยไม่ใช่ หิมะตกแล้ว คือหนาวมาก คาดว่าจะประมาณ-3 ต้นไม้ตายหมดเลยนะคะ แล้วที่สำคัญคืองานที่เราต้องทำในตอนหิมะตกค่ะ มันก็ไม่เชิงว่าลำบากนะ แต่ว่ามันก็งานเพิ่มใช่ไหม สวยประหารเลยใช่ไหมคะแบบเนี้ย ประหารทุกอย่างเลยค่ะเนี่ย ตายหมดแล้ว ต้นไม้ของลักกี้นะคะ ผักสวนครัวที่เราปลูกเอาไว้ทานนะคะ ก็ตายหมดเลยค่ะ <sighs> ไปดูกันดีกว่า ว่าเราทำอะไรบ้าง เห็นไหมเอ่ย เอาละตอนนี้นะคะ มีเครื่องแต่ใช้งานไม่ได้ เราก็ต้องกลับมาแมนนวลค่ะ แมนนวล ที่รัฐโคโลราโดมีกฎหมายคนที่อยู่อาศัยนะคะ จะต้องทำความสะอาด driveway แล้วก็ sidewalk เนี่ยภายใน 24 ชั่วโมงค่ะ เพื่อเป็นความปลอดภัยสำหรับคนที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะ โดยเฉพาะเขตโรงเรียนค่ะ เห็นไหมมันเป็นน้ำแข็งเนี่ย ถ้าเราไม่ทำความสะอาด driveway ของเรานะคะ แล้วมีคนมาลื่นล้มเนี่ย เขามาฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้ค่ะ สำหรับใครที่ไม่อยู่บ้านก็ต้องไปหาคนที่จะมาเก็บกวาดหิมะให้เรานะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วค่าจ้างเนี่ยจะอยู่ประมาณราวๆที่ 25 เหรียญถึง 75 เหรียญต่อชั่วโมงค่ะ หรือถ้าจ้างเป็น season เลยก็คือทั้งฤดูเลยนะคะ ก็อยู่ประมาณ 200 เหรียญถึง 600 เหรียญ ซึ่งทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าหิมะตกบ่อยขนาดไหนค่ะ ช้าไปแล้วจะต่อย ตอนนี้สามีกลับมาบอกว่าจะมาช่วยกวาดหิมะค่ะ แต่เราเสร็จหมดแล้วค่ะ I know.
<laughs> I know.
A lot.
Thank you to come for help. Huh.
Oh, thank you. Thank you for shoveling it.
<laughs> You're welcome.
Slippery still. Be careful.
Yeah.
Really hard.
Yeah, it's not working. Painful. Trying to figure it out. I fill the gas and plug everything.
Oh, now it wasn't right. The red one that's got to be in there, not the black one.
What?
I pushed it.
What?
You had to push the red button in.
Yes, I did.
No, I pushed it in now. It didn't.
Yeah, I did before, and then I pushed the red button again. โอ๊ย ฉันเสร็จแล้วแกเพิ่งติดอ่ะ
A few moments later.
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ driveway ของเราสะอาดแล้วค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าอยู่เมืองหิมะเนี่ยมันไม่ได้สวยอย่างเดียวนะคะ มันลำบากด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้าเจอกันว่าเราจะแนะนำวิธีขับรถบนหิมะที่ลื่นๆนะคะ ว่าต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย Have a good day.